โอ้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 โชคร้ายจังวะเนี่ยทำไมวันอื่นไม่โชคร้ายเลยเนี่ย โอ้ โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย มาก่อน โอ้ อืม ซีโฟ ซีโฟ ปาไป เออ เมียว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 โอ้โอ้ยอะไรมันกระแทกหน้าเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยเอาเอามาก่อน อ๋อ อ่ามันน่าจะเป็นของกินนะเนี่ยโอ้ เลื่อนอ๋อ แค่เลื่อนแอปเปิลมันก็โดนโต๊ะโอ้ ตก บันไดโดนไอ้ระเบิดอะไรก็ไม่รู้โอ้สวยจังมัน โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ อ๋อขอหยบรถดีกว่า โอ้ยไม่ติด อืมติดดิ โอ้ไม่ติด ไม่ติดอีก อืม เอาไม่ติด ติด เออ นี่แหละ อ๋อโอ้ย โอ้ยอ๋อโอ้รถ โอ้เอ้า อุ้ยอะไรวะนั่นน่ะ อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรนะ โอ้ ชน โอ้ชนเผ่าพันธุ์แตงโมเนี่ย โอ้ยฉันยังไม่ชีวิตจังอุ้ย โอ้พูดได้ยังไงวะเนี่ย อืม น่าจะมีวิธีรักษาอยู่ หมอ อะไร รักษาไอ้ไอ้ไอ้นี่ให้หน่อยครับ เอ้ยทำไมเป็นมาไปอะไรเยอะอันนั้นเนี่ยอ๋อ ไม่ชนเขาอะ ฮะ เฮ้ยหน้าตาคุ้นๆนั่นเนี่ยอุ้ยนี่มันไอ้ปื๊ดนี่หว่า ฮะไอ้นี่ชื่อปื๊ดเหรอ ใช่มันชื่อปื๊ด อ๋อโอเค งั้นหมอไปหยิบยาก่อนนะ อ่าไปหยิบยาก่อน อ่า เอายาสีอะไรดีสีส้มดีกว่า อ๋อ โอ้ย อืม น่าจะใช้ยาอันนี้แหละกดอ่า เฮ้ยหยิบผิดยาป่ะนี่ โอ้ย หยิบผิดยาไอ้นี่ เอาไปเลยยานี่เอาไป โอ้ เฮ้ยกระดูกขนาดนี้ ไปหยิบยาใหม่ดีกว่า ยานี้น่าจะได้ยาสีเขียวเนี่ยอ๋อโอ้โอ้ยโอ้ what ฮะกดยังมีอยู่ หรือว่าอะไร ทำไมลุกขึ้นมาแล้วอยู่ดีก็ตายเอ้าชิ้นส่วนผมหาย เอาชิ้นส่วนไหนหายเหรอ โอเค อุ้ย โอ้ โอ้ย เฮ้ยหน้าตาเหมือนกันแล้วเนี่ย อ้าวไม่ไม่ได้หน้าตาเหมือนกันไม่ใช่เหรอแค่มันเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันเฉยๆไป โอ้แค่นี้คุณก็หายเลย ใช่เหรอโอ้ โอ้โอ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะนะแรงระเบิดแล้วโอ้ ทำไมมันเจ็บได้ขนาดนี้นะอ๋อ โอ้ ไม่เป็นไรระเบิดโคตรแรงแล้วน่ะแต่เดี๋ยวนะ น้ำแข็งสองข้างสหาย เฮ้ยแกสองข้าง